สวัสดียามมื้อเช้าครับมาพบกับเกษตรทตเนาะเกษตรทตกับเป็นคนอำเภอหนองบัวระเวเนาะครับจังหวัดชัยภูมิมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องนะครับไปเบิ่งไร่อ้อยจากน้อยเนาะครับเช้าๆของมื้อนี้เพราะว่าก็บ่ได้ไปเบิ่งไร่โดนแล้วนะครับประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับก็เก็บภาพบรรยากาศช่วงเช้าๆของหนองบัวระเวมาฝากพี่ฝากน้องน้ำเด้อครับมาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนายามมื้อเช้าของหนองบัวระเวเนาะครับ ข้าวของเพิ่นก็เริ่มออกเริ่มอันนั้นแล้วนะครับบางบางท่านก็อาจจะได้เกี่ยวไปขายแล้ว ราคาข้าวที่อยู่หกบาทก็กว่านะครับแล้วแต่ร้านเนาะช่วงนี้ก็ได้ราคาบ่ค่อยดีปานใดครับสำหรับปีนี้เนาะสู้ปีที่แล้วบ่ได้พี่น้องปีที่แล้วก็ตกไป แปดบาทเก้าบาทนะครับสิบบาทก็ได้นะครับแต่ว่าปีนี้เหลือลง ได้แค่หกบาทนะครับสำหรับราคาข้าวนาปัง แต่ก็เป็นกำลังใจให้ หลายๆท่านเนาะครับหลายๆท่านที่เฮ็ดข้าวนาปังหรือว่าเฮ็ดมันสำปะหลังเนาะครับปีนี้ก็สูงราคาตกต่ำหลายกว่าเก่าหลาย ก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยครับสำหรับเพจเกษตรทตนะครับสำหรับชาวเกษตรกร เพราะว่าผมก็เป็นเกษตรกรตัวน้อยๆคนนึงนะครับที่เฮ็ดทั้งข้าวนาปังและ มันสำปะหลังนะครับ เว้าถึงปีที่แล้วนะโอ้ราคาข้าวดีหลายพี่น้องเพราะตกมาปีนี้ก็ แจ้งที่เห็นนะครับ แล้วก็ก่อนที่ไปฮอดไร่กับเบิ้งบรรยากาศก่อนครับพี่น้องนี่คือทางไปไร่ ของป่าอ้อยของผมนะครับมาเบิ้งบรรยากาศ ทางซ้ายมือนี่ก็สิเป็นของ อันนั้นครับของด่านซ้ายนะครับเพิ่งปลูกใหม่ครับอันนี้ก็เพิ่งปลูกไปวาง หลังของผมนะครับ นี่ของเขากำลังขึ้นนะครับกำลังเตะนอกำลังอันนั้น นี่ก็มาถึงทางเขาไร่ของเจ้าของแล้วนะครับ ทางลงอาจจะสันแหน่น้อยนึงนะครับสันแหน่น้อยนึงมาถึงไร่แล้วพี่น้อง นี่ คือบรรยากาศ ทางเข้ามาในไร่นะครับ ในไร่ของผมก็สิเป็น บรรยากาศที่ร่มรื่นนะครับต้นไม้ก็หลายครับแล้วก็พวกนกพวกกระแตกระรอกก็หลายพี่น้อง นี่ครับมาถึง ไร่อ้อยเจ้าของแล้ว แต่ว่าอ้อยใหญ่นี่ผมยังบ่ทันมาฉีดยานะครับแต่ว่าเอารถมาขูดร่องแล้ว ต้องเอา ยามาจัดการก่อนจักหน่อยครับเบิ่งบรรยากาศอยู่ไร่เนาะครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศช่วงเช้าๆมาฝากพี่ฝากน้องหลากหลายบรรยากาศเนาะครับ นี่มาถึงไร่แล้วก็ บ่ได้มาเป็นอาทิตย์เนาะครับเบิ่งหญ้าขึ้นเร็วๆพี่น้อง หญ้าขึ้นไว้หลาย นะครับ เป็นตาย่านสุดคือป่าพงนะครับสำหรับสวนนี้เนาะต้องจัดการป่าพงก่อนอันดับแรกนะครับ นี่ครับ มาเบิ่ง นี่ครับพามาเบิ่งมันเนี่ยพี่น้อง ว่าอ้อยที่ปลูกไม้น่ะมันเกิดดีบ่เนาะครับมันเกิดดีบ่ เราต้องมาเฮ็ดจังไดแน่เนาะบัดเนี่ยพี่น้อง ก็ถือว่าเริ่ม นี่ครับเริ่มเกิด แทงนอขึ้นมาหลายแล้วครับ ก็เริ่มเป็นแถวเป็นแนวแล้วล่ะอันอ้อยน้อยก็ได้นี่ครับ ก็เป็นแถวเป็นแนว แต่ว่า ประสบปัญหา หลายสุดก็คือตอนนี้ก็คือหญ้าเนาะครับหญ้า ทั้งๆที่ผมฉีด ขาไปแล้วเนาะครับรอบนึงก่อนก่อนอ้อยที่แทงงอเนี่ยพี่น้องก่อนอ้อยที่แทงงอ ฉีดขาไปแล้วรอบนึงเนี่ยครับก็เนี่ยเน่าตายไปเลยเด้ที่ผมฉีดขาไป มันเป็นยา เขาเอิ้นยาอย่างเนาะ ที่เฮ็ดให้ต้นพงมันมันตายนะครับ พวกนี้มัน น่าจะเกิดมาพร้อมอ้อยนะครับที่ฉีดยาบ่ถึกแล้วก็ยังรอดอยู่ นี่อย่างเช่นพวกเนี้ย นี่คือต้นพงพี่น้องต้นพง อันนี้เป็นปลาพงเบิดเลยเดี๋ยวนี้ ยอดม่วงๆนะครับ เขาต้องมาจัดการออกนะครับเนี่ยบูเป็นดงเลยมึงเนี่ย เพราะว่าก้อนปลูกผมไม่ได้มาข่าก้อนเนาะพี่น้องไม่ได้มาข่าออกก่อน มันก็เลยขึ้นลายในเบิ้งเต็มเลยพี่น้อง แต่ว่าอ้อยก็เริ่มขึ้นเริ่มเตะงอขึ้นแล้วเนี่ย ส่วนมาก ระหว่างนี้ก็ที่เป็นต้นพงต้องมาข่าออกเนาะ เบิ่งไปเรื่อยๆครับว่าเป็นยังไงเนี่ยเนาะ คุณนะนี่แต่ แถวอ้อยก็ขึ้นเป็นแถวเป็นแนวดีดีครับแต่ว่าต้นพงก็หลายเหือน เพราะว่าขีดขาไปรอบนึงก็ตายเฉพาะพวกที่มัน มันสอดดินขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้มันเกิดพร้อมอ้อยเนี่ยผมเห็นอยู่นะครับ ต้องมาเสียออกเอา มันกติเสียมอยู่กับต้นอ้อยแบบนี้พี่น้องอยู่น้ำร่องอย่างสี่เลยนะ อ้อยก็ที่อยู่กลางร่อง แต่ว่าก็พอ เสียออกได้อยู่ครับเดี๋ยวที่ หาคนมาเสียออก เพราะว่าปล่อยไว้บ่ได้เลยนะครับงามก็อ้อยอีกสำหรับต้นพงเนาะ หมดนะครับ อ้อยเฮาก็ที่เริ่มแทงนอแบบนี้บางอันก็บ่ทันแทงขึ้นหรอกครับ ถ้าอันใดอยู่ตื้นๆเนี่ยก็แทงขึ้นก่อนแล้วเพีย นออ้อยก็อวบดีครับ นี่ครับ นี่ก็เอาบรรยากาศอยู่ไฮนะครับอยู่ไฮอ้อยแต่เช้า ช่วงเช้าๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เอาบรรยากาศมาฝาก สำหรับ คลิปนี้ก็ซี่ขอฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามชมคลิปผมจนจบเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนเด้อครับขอบคุณหลายๆครับ